บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะบิฮินัสตะอีน วะลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอะลีลอาซีม อัลลอฮุมศ็อลลิอะลาอับดิกะวะรอซูลิกะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิ วะศอฮบิฮิวะมันตะบิอะฮุมบิอิห์ซานินอิลายอมิดดีนอัมมาบะอดุ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ครับ ก็ขอชุกรขอพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับที่พระองค์ได้ ประทานชีวิตให้กับเรานะครับให้เราได้นอนหลับไปนะครับแล้วก็ตื่นขึ้นมานะอย่างปกตินะครับมีสุขภาพที่ดียังทำกิจกรรมได้ยังเดินไปไหนมาไหนได้นะครับแล้วก็มี มีชีวิตที่ดีมีลมหายใจนะแล้วก็สามารถพาตัวเราเนี่ยมาสู่มัสยิดอันนี้เป็นเนียมัตอย่างใหญ่หลวงเลยนะครับพี่น้องครับจะเห็นนะครับว่าบางวันอาจจะมีคนมากบางวันอาจจะมีคนไม่มากนะอันนี้เป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับอย่าไปซีเรียสนะครับแต่ขอให้เรานึกเอาไว้นะครับว่าตัวเรานี่แหละครับเราจะพยายามรักษาคำสั่งของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับชีวิตที่เหลือเราของเราในดุนยาเนี่ยนะครับเป็นเป็นวาระที่สำคัญที่เรานั้นจะตั้งเจตนาไว้เลยว่าเราจะพยายามตอบรับคำเรียกร้องของพระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในทุกๆเรื่องตอบรับคำเรียกร้องของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในทุกเรื่องนะครับอะไรที่เป็นซุนนะห์เป็นแบบอย่างของท่านรอซูลเราก็พร้อมที่จะนำมาปฏิบัติพร้อมที่จะนำมาฟื้นฟูนะครับเราไม่ต้องห่วงนะครับเราไม่ต้องดูคนอื่นไอ้คนนั้นมาหรือเปล่าคนนี้มาหรือเปล่าเราดูที่ตัวเราว่าตัวเรานั้น พร้อมที่จะมาหรือไม่นะครับและเราก็ต้องยืนหยัดด้วยนะครับเพราะการปฏิบัติตามคำสั่งของพระองค์อัลเลาะห์ตะอาลานั้นจะต้องยืนหยัดด้วยนะครับ คือคือทำอย่างต่อเนื่องนะครับจนกว่าลมหายใจสุดท้ายของเรานั้นจะจากโลกดุนยานี้ไปพี่น้องครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกกับเรานะครับซึ่งเป็นบ่าวบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งเป็นมนุษย์อย่างเราเราเนี่ยมีความผิดพลาดนะไม่มากก็น้อยมากบ้างน้อยบ้างนะครับอาจจะต้องมีบางทีเราก็อาจจะเคยทำบาปเล็กบาปใหญ่อะไรต่างๆทุกอย่างนะในชีวิตเนี่ยเราจะรู้ตัวเราดีนะครับเพราะฉะนั้นพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นถึงให้เรานั้นได้ เตาบะห์ได้ขออภัยโทษต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วไม่ใช่ทำเรื่อยเฉยนะให้รีบเร่งด้วย นะครับเพราะอะไรเพราะเราไม่รู้นะครับวันสุดท้ายของเรานั้นจะมาถึงเมื่อไหร่ในดุนยานี้นะ ที่สำคัญคือเมื่อมาถึงแล้วเนี่ยจะผัดแม้แต่วินาทีเดียวก็ไม่ได้นั่นเอง นั่นแหละคือสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกเราไว้ในสุเราะห์อัลหะดีษนะครับสุเราะห์ที่ห้าสิบเจ็ดในอายะห์ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับอัลลอฮ์บอก ซาบิกูอิลามักฟิรติซาบิกูอิลามักฟิรติมิรร็อบบิกุมวะญันนะติลอารุฮากะ กะอัรดิสสมาอิวัลอัรดิอุอิดดะลิลลซีนะอามานูบิลลาฮิวะรุซุลิฮิซาลิกะฟัดลุลลอฮิยุตีฮิมัยยะชาอูวัลลอฮุซุลฟัดลิลอาซีม อายะห์นี้นะครับอัลลอฮ์บอกให้บ่าวของอย่างเราน่ะใช้เลยนะครับใช้เลยเป็นเฟรุลอัมรนะครับว่าว่าอัลลอฮ์บอกว่าจงเร่งรีบนะจงเร่งรีบนะอย่าช้าอย่าล่าช้าให้เร่งรีบเร่งรีบไปไหนเร่งรีบไปสู่การขออภัยโทษจากพระเจ้าของพวกเจ้า นะครับ ความเร่งรีบเนี่ยคือก็คือเราจะต้องต้องรีบเลยล่ะนะอย่าอย่าประมาทอย่าชะล่าใจว่าเอ้ยเดี๋ยวก่อนก็ได้นะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้เดี๋ยวมะรืนก็ได้ค่อยเตาบัตไม่ใช่ เตาบัต ขอสารภาพผิดต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทุกๆเวลาที่เราเนี่ยทำการสุญูดต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวันหนึ่งเนี่ย ละหมาดฟัรดูห้าเวลาเนี่ยเราก็จะต้องเตาบัตต้องขออภัยโทษต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทุกๆเวลาและยังเวลาปกติอีกละหมาดสุนนะตต่างๆอีกอัลเลาะห์บอกว่าจงเร่งรีบไปสู่การขออภัยโทษจากพระเจ้าของพวกเจ้านะ เพราะเรานั้นมีความผิดติดตัวกันทุกคนนะครับมันให้เราได้เร่งรีบนอกจากที่เราขอเตาบะห์แล้วเนี่ยที่เป็นบาปเล็กๆเนี่ยพระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะอภัยโทษให้ด้วยถ้าเราหลีกเลี่ยงบาปใหญ่พระองค์ก็จะอภัยบาปเล็กให้เราอาบน้ำละหมาดพระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะปลดเปลื้องความผิดนะจากอวัยวะต่างๆที่มันเกิดขึ้นจากตัวเราเราเดินมาละหมาดมัสยิดเดินทางมาไปกับพระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะอภัยโทษให้ อันนี้แหละครับเป็นสิ่งที่ที่เราจะได้รับนะครับถ้าเราตอบรับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ แล้วอัลลอฮฺบอกว่ายังไงนะครับและสวนสวรรค์ซึ่งความกว้างของมันนั้นน่ะปะหนึ่งนะ ความกว้างของชั้นฟ้าและก็แผ่นดินให้รีบเร่งขออภัยโทษจากพระเจ้านะ แล้วก็ให้เราได้รับรู้ไว้ว่าถ้าเราได้รับอภัยโทษจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเนี่ยอัลลอฮฺก็จะได้เข้าสู่สวนสวรรค์ซึ่งความกว้างของมันนั้นนะประหนึ่งความกว้างของชั้นฟ้าและก็แผ่นดิน นะอัลลอฮฺบอกว่าไงวะอิดดะลิลลซีนาอามานูบิลลาฮิวะรุซุลินะ อันเนี้ยมันถูกเตรียมเอาไว้แล้วนะเตรียมไว้สำหรับใครเตรียมไว้สำหรับบรรดาผู้ที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์และบรรดารอซูลของพระองค์เพราะคนที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์แล้วก็รอซูลของพระองค์เนี่ยพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเตรียมสวนสวรรค์เอาไว้ให้แล้ว นะครับซึ่งความกว้างของมันนั้นประดุจชั้นฟ้าแล้วก็แผ่นดิน นั้นคนที่ไม่มีที่ดินในโลกดุนยานี้ไม่ต้องเสียใจนะครับถ้าเรา ถ้าเรามุ่งมั่นเราตอบรับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราขออภัยโทษต่อพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็หลีกเลี่ยงการกระทำความผิดกระทำมัสยิดต่างๆ ทำในสิ่งที่เป็นความดีเนี่ยพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะให้เราได้เข้าสู่สวงสวรรค์ ซึ่งความกว้างของมันในประหนึ่งชั้นฟ้าแล้วก็แผ่นดินกว้างขวางมาก นะครับ ซึ่งสิ่งนี้มันถูกเตรียมเอาไว้ให้สำหรับคนที่ศรัทธาต่ออัลลอฮ์แล้วก็รอซูลตรงนี้แหละที่เรานั้นจะต้องต้องเข้าใจนิดนึงนะ คำว่าศรัทธาต่ออัลลอฮ์รอซูลเนี่ยหมายถึงว่าศรัทธาแล้วก็ปฏิบัติด้วยนะครับ ไม่ใช่ศรัทธาแต่ปากนะปากบอกอีมานแล้วศรัทธาแล้วแต่ยังนอนอยู่บนที่นอนอยู่เลยไม่ลุกขึ้นที่จะละหมาด ในเวลาซุบฮีก็ดีซุรีอัสรีมักริบอิชาก็ดี มัสยิดไม่เคยที่จะมาเลยนะไม่คิดที่จะมาเลย บางคนนะครับสำหรับบางคน และอย่างนี้จะได้ว่า เราศรัทธาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้อย่างไร นะอันนี้เราจะต้องคิดละเราก็จะต้องบอก ลูกเราหลานเราคนที่ใกล้ตัวเราที่เราพูดคุยได้บอกให้เขารู้ว่าการศรัทธาต่ออัลเลาะห์และก็รอซูลนั้นจะต้องเชื่อแล้วก็ปฏิบัติตามที่อัลเลาะห์ใช้ด้วยเชื่อแล้วก็ปฏิบัติตามที่รอซูลได้บอกให้ทำแล้วก็ปฏิบัติเอาไว้เป็นแบบอย่างด้วย เหมือนที่เราบอกนะครับว่าใครที่รักอัลลอฮ์เนี่ยให้ปฏิบัติตามท่านรอซูลกุลอินกุนตุมตุฮิบบูนัลลอฮ์ฟัตตะบิอูนียุฮิบกุมุลลอฮ์วะยักฟิรละกุมซุนูบะกุมนะอัลลอฮ์บอกใครที่รักอัลลอฮ์เนี่ยให้เขาปฏิบัติตาม ฉันก็คือหมายถึงให้ปฏิบัติตามท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ปฏิบัติตามสุนนะห์ของท่าน นั่นแหละคือการแสดงออกซึ่งเราเนี่ยรักอัลลอฮ์ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ แล้วถ้าเราทำอย่างนี้เนี่ยอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูไม่ให้เราทำเปล่าๆนะ ยุฮิบกุมุลลอฮ์พระองค์ก็จะรักพวกท่านด้วยรักด้วยอัลลอฮ์ก็รักด้วยใครที่พระเจ้าทรงรักเนี่ยไม่ต้องพูดถึงแล้วล่ะนะครับท่านขอดุอาอัลลอฮ์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูก็ทรงรับตอบรับให้อยู่แล้วนะครับ นอกจากเรารักแล้วเนี่ยวะยักฟิรละกุมซุนูบะกุม แล้วจะอภัยโทษในความผิดบาปกรรมต่างๆที่มันมีอยู่ที่ตัวเราเนี่ยออกไปด้วยเพียงแค่เราปฏิบัติตามสุนนะของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อันหลักฐานอันนี้เป็นอัลกุรอานนะครับที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายืนยันเอาไว้เป็นคำมั่นสัญญาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ยังไม่มากเพียงพอหรอที่จะทำให้เรานั้นนะนะครับหันมา ยอมรับแล้วก็ปฏิบัติตามสุนนะของท่านรอซูลและก็หลีกเลี่ยงสิ่งที่เป็นบิดอะห์สิ่งที่เป็นการต่อเติมในศาสนาทั้งหมด นะครับรอซูลเองก็บอกนะครับ นะครับ มันอะฮยาบิซุนนะตีฟะกอดอะฮับบะนีใครที่เขารักฉันเนี่ยใครที่เขาปฏิบัติตามหรือฟื้นฟูสุนนะของฉันเนี่ยฟื้นฟูแบบฉบับของฉันเนี่ยเท่ากับเขาเนี่ยรักฉันเพราะฉะนั้นการศรัทธาต่อรอซูลก็คือปฏิบัติตามสุนนะของท่านรอซูลด้วย ไม่ใช่เชื่อแต่ปากศรัทธาแต่ปาก นะครับ มุสลิมีนไม่ขึ้นละหมาดหรือ ไม่มาละหมาดที่มัสยิดนะครับไม่ปฏิบัติตามสุนนะของท่านรอซูลสุนนะของท่านรอซูลมีหลายอย่างไม่ใช่แค่เรื่องละหมาดอย่างเดียวนะครับเรื่องการอ่าอ่านอัลกุรอานวิถีชีวิตของท่านน่ะนั่นคือสุนนะนั่นแหละนะครับมารยาทต่างๆของท่านคือจากอัลกุรอาน นะครับการพบปะผู้คนการการค้าคำคำมั่นสัญญาความซื่อสัตย์สุจริตความตรงไปตรงมา เนี่ยล้วนแล้วแต่เราสามารถจะศึกษาและนำไปปฏิบัติได้ แต่เสียดายทุกวันนี้มุสลิมเองเนี่ยมีของดีอยู่ในตัวนะแต่เราไม่เอาไปใช้ไม่ศึกษาให้รู้ว่ารอซูลมีวิถีชีวิตอย่างไรแล้วเดินตามนั้นไม่ทำจะกินข้าวกินน้ำกินอะไรต่างๆพวกนี้ วิถีชีวิตรอซูลทั้งนั้นนะละหมาดทั้งฟัรดูทั้งซุนนะห์อะไรต่างๆหลายคนก็ไม่พยายามที่จะเอาไปปรับใช้ แต่พอไปปรับใช้แล้วมันก็ทำให้ชีวิตดีขึ้นเหมือนที่รอซูลบอกใครไปจะฟื้นฟูซุนนะห์ของฉันเนี่ยเท่ากับเขารักฉัน ว่ามันอับบดีกานาอีฟิลญันนะใครก็ตามที่รักฉันเขาจะได้อยู่ร่วมกับฉันในสวงสวรรค์อันนี้แหละหนทางไปสวรรค์เนี่ยทั้งอัลลอฮ์แล้วก็รอซูลบอกเอาไว้หมดทุกอย่าง นะครับแต่ว่ามุสลิมหลายคนเนี่ยก็ก็มองข้าม นึกอยู่อย่างเดียวว่าฉันเป็นมุสลิมละฉันรอดละฉันเป็นมุสลิมแล้วฉันรอดละ มันไม่ใช่นะครับพี่น้องนะ การเข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยมันมีสองอย่างนะครับเข้าโดยไม่ต้องผ่านนรก กับเข้าโดยต้องผ่านนรกก่อนมีสองอย่าง นะครับเข้าโดยไม่ต้องผ่านนรกก็คือหมายถึงว่า ความดีของท่านมีมากกว่าความชั่วนะ บุญของท่านมีมากกว่าบาปในวันที่ชั่งกันแล้วเนี่ยนะ หักกันแล้วเนี่ยความดีมันมีมากอ้าวไปสวรรค์ แต่ถ้าต้องผ่านนรกก่อนหมายถึงว่าความบาปความชั่วนั้นมันมีมาก ถึงแม้ท่านจะอ้างว่าศรัทธาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นคือส่วนหนึ่งนะแต่จะต้องไปชดใช้ซะก่อน นะ ชดใช้ซะก่อนจนกว่าจะหมดบาปตรงนั้นแหละ อันนี้แหละครับเป็นสิ่งที่เรานั้นจะต้องต้องระลึกอยู่ตลอดเวลาต้องตระหนักเพราะอัลเลาะห์ก็บอกว่าจงรีบเร่งไปสู่การขออภัยโทษจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจากพระเจ้าของพระเจ้า นะให้รีบเร่งเลยอย่าล่าช้าอย่ารีรอนะครับบางคนบอกโอ้เดี๋ยวอายุมากๆค่อยมามัสยิดแล้วกันค่อยทำความดีค่อยบริจาคค่อยอ่านอัลกุรอาน นะคนที่จบชีวิตอายุน้อยๆก็มีเยอะแยะไปให้เราเห็นนะครับอันนี้อย่าได้ประมาทเลยนะครับอัลลอฮ์บอกสวนสวรรค์ของมันกว้างประหนึ่งความกว้างของฟ้าและแผ่นดินซึ่งสวรรค์อันนี้มันถูกเตรียมนะเตรียมไว้ให้คนที่ศรัทธาต่ออัลเลาะห์แล้วก็รอซูลคือที่ศรัทธาจริงๆนะไม่ใช่ศรัทธาแต่ปากทุกวันนี้คนศรัทธาแต่ปากเยอะแยะมากนะเยอะมากเลย นะครับเยอะมาก อันนี้เราก็จะต้องต้อง วิเคราะห์แล้วก็คิด ให้ละเอียดอย่าเข้าข้างตัวเองนะครับ ถามว่าเราศรัทธาต่อเราไหมศรัทธา ฮิญาบคุมหรือเปล่าบางคนไม่คุมฮิญาบเลยผู้หญิงแล้วบอกว่าเป็นมุสลิมบอกศรัทธาต่ออัลเลาะห์แล้วทำไมไม่คุมฮิญาบ นะ จะไปอวดใครจะไปโชว์ใคร นะครับมุสลิมก็เหมือนกันอะ ถึงเวลาบอกว่าเป็นมุสลิม ศรัทธาต่ออัลเลาะห์แต่ถึงเวลาไม่ละหมาด ไม่ยอมละหมาดทำไมถึงไม่ละหมาดมีปัญหาอะไรกับอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือถึงไม่ละหมาด อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ที่ที่เรานั้นจะต้องต้องต้องบอกต้องสอนกันนะครับ วันบางทีเราทำเราทำเราพยายามทำในสิ่งที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาใช้ที่เราซูลปฏิบัติเนี่ยบางครั้งมันอาจจะฝืนกับความรู้สึกของเราบ้างนะเราก็ต้องปรับความรู้สึกของเราเนี่ยให้คล้อยตามนะให้คล้อยตามแนวทางของอัลเลาะห์แล้วก็รอซูลที่บอกเอาไว้ให้ได้นะครับมันอาจจะทำให้คนอื่นอาจจะมองเราแปลกๆไม่เป็นไรหรอกครับเพราะคนพวกนั้นไม่ได้ให้คุณให้โทษกับเรา หากแต่เราจะต้องละหมาดในสวนสาธารณะละหมาดข้างทางหรือละหมาดในสถานที่บางสถานที่ที่มันเป็นความจำเป็นที่เราไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้เราทำนะครับพี่น้องนะครับ คนอื่นเขาไม่สามารถจะให้คุณให้โทษกับเราได้แต่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะให้ให้คุณให้โทษกับเราได้องค์เดียวเท่านั้นนะครับอัลลอฮฺบอกซาลิกะฟะดุลลอฮิยุติฮิมายะชาอูนะครับอัลลอฮฺบอกว่านั่นคือความโปรดปรานของอัลลอฮฺซึ่งพระองค์จะทรงประทานให้แก่มันให้แก่ผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์นะที่อัลลอฮฺเตรียมสวรรค์เอาไว้ให้กว้างเท่ากับชั้นฟ้าและกับแผ่นดินเนี่ยนั่นคือความโปรดปรานของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เตรียมไว้ให้สำหรับคนที่พระองค์ทรงประสงค์ ก็แสดงว่าคนที่จะได้สิ่งนี้ก็คือเป็นคนที่พระองค์อัลลอฮฺเท่านั้นทรงประสงค์ด้วยก็ขอให้เรานั้นเป็นหนึ่งในบรรดาคนเหล่านั้นด้วยนะครับคือเร่งรีบในการขออภัยโทษต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเตาบัตตัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเสียทุกๆวันทุกๆเวลานะครับด้วยกับการ มาสุญูดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่มัสยิดนี่แหละนะครับหัวใจของมุสลิมนั้นจะต้องผูกพันอยู่กับมัสยิดตลอดไม่ว่าเราจะทำอะไรอยู่ที่ไหนนะ บางวันบางเวลาเราอาจจะมาไม่ทันอันนี้ก็เป็นปกติเป็นเรื่องธรรมดาถ้าเราออกไปทำงานนอกนอกบ้านออกไปนอกพื้นที่ แต่ซุบฮีเนี่ยเรานอนอยู่ที่บ้านเนี่ยนะเราคงยังไม่ออกไปทำงานก่อนจะละหมาดซุบฮีหรอกนะ ก็ให้ตื่นให้ตรงเวลานอนให้หัวค่ำตื่นให้ได้ให้ได้เวลาตื่นแล้วก็มาสู่มัสยิดนะครับมัสยิดบางหลังสร้างกันสิบล้านยี่สิบล้านแต่มีคนละหมาดอยู่ห้าคนเจ็ดคน อันนี้เป็นเรื่องที่น่าอดสูน่าสังเวชนะครับที่บางคนมองข้าม มองข้ามความสำคัญของมัสยิดไป นะครับ ทั้งๆที่มันเป็นสถานที่ที่ที่เรานั้นจะได้ปรับปรุงแก้ไขตัวเองเรามาระลึกถึงอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับมาขออภัยโทษต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วมาเริ่มต้นชีวิตของเราใหม่นะครับที่มัสยิด นะครับนั่นคือบ่าวที่จงรักภักดีต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลเลาะห์บอกว่าอ่ามันถูกเตรียมมาไว้นะครับมันถูกเตรียมมาไว้สำหรับสำหรับ ผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์ก็คือสวนสวรรค์ที่อัลเลาะห์บอกนะครับแล้วท้ายอัลเลาะห์บอกว่าลอซุลฟอฎิลอาซีมและอัลเลาะห์นั้นทรงเป็นผู้โปรดปรานอันใหญ่หลวง นี่แหละครับอันนี้เป็นสิ่งที่พระองค์อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ได้ได้ยืนยันไว้อัลกุรอานแล้วนะครับถ้าเราสารภาพผิดต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลารีบเร่งสารภาพผิดพระองค์ก็จะพร้อมรับการการอภัยโทษของให้กับเรานะครับนะนะ เหมือนที่พระองค์บอกจงจงจงขอแล้วข้าจะตอบรับคำขอของพวกเจ้านะ นะให้เราขอดุอาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วพระองค์จะตอบรับโดยเฉพาะในเรื่องการขออิสติฆฟาร์ขออภัยโทษต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับก็ให้เราทั้งหลายนั้นได้เข้าใจได้ตระหนักถึงองค์การที่อัลเลาะห์บอกว่าในอัลกุรอานมากๆนะครับแล้วก็ได้ปฏิบัติให้เต็มที่นะครับให้เราระลึกถึงความผิดพลาดของเราในอดีตที่ผ่านมานะครับแล้วก็ขอตะบะต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็เริ่มต้นใหม่ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่ที่ผ่านมานั้นน่ะเราเรียกกลับคืนมาไม่ได้แล้วนะครับมีแต่วันนี้พรุ่งนี้มันก็ยังไกลเกินไปแต่วันนี้เราทำให้ดีที่สุดนะครับให้ดีที่สุดเพื่ออะไรเพื่อที่จะเป็นเสบียงเอาไว้ใช้ในวันอาคิเราะห์นั่นเองนะครับก็ฝากพี่น้องไว้เท่านี้ครับอะกูลุกอลฮะซาฟัสตัฆฟิรุลลอฮ์ลีวะละกุมวะลิซาลิมุสลิมีนมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูฮูอินนะฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์